เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกม Genshin Impact ซึ่งในคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับของช่องเรา แล้วก็ในวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครนะครับก็เป็นตัวละครที่ผมใช้มาตั้งแต่ตอนช่วงเลเวลหนึ่งเลย คือช่วงแรกๆเลยของเกมนะก็คือน้องจีนนะครับหรือว่าน้องเจนนั่นแหละ <laughs> ผมชอบเรียกน้องเจนนะเพราะว่าแบบมันติดปากไงเออเจนนุ่นโบอะไรเงี้ยที่จริงตัวนางชื่อน้องจีนนะครับน้องจีนนะน้องจีนนั่นแหละเออซึ่งตัวน้องจีนเนี่ยเป็นตัวละครสาย healer นะครับเป็น healer กึ่ง damage หมู่ ซึ่งในคลิปนี้นะผมไปพูดถึงสกิลนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลองเล่นให้ดูนะครับว่าตัวน้องเนี่ยถ้าเราไปฟันเนี่ยหรือว่าเราไปใช้สกิลเนี่ยมันจะเป็นยังไง
It's time to move on.
นะครับ แต่ก่อนที่เรา
We shouldn't stay here.
จะไปพูดถึงเรื่องน้องเนี่ย ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมที่ถูกแล้วก็ไว้ใจได้นะครับกับร้านนี้เลยจูมิโกช็อปบริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้ มีบริการเติมเงินเกมมือถือหลายเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับเจ็ดบาป ไอเดน Summoner War แล้วก็อีกหลายเกมเลยถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ในช่วงนี้ทางร้านเขามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็มีแพ็คหลายแพ็คเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแพ็คเพชรนะครับ แล้วก็พวก Battle Pass อะไรต่างๆนะ ถ้าไหนที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดตามข่าวสารนะครับ บริการเติมเงินติดต่อ Facebook Fanpage นะครับจูมิโกช็อปได้เลย โอเคนะครับไปเราไปพูดถึงน้องจีนกันดีกว่า นะ ก็มาที่ตัวละครนะครับ นี่นะครับน้องจีน ตัวนางคือผู้รักษาการผู้บัญชาการของกองอัศวินแห่งแดนดิไลออนนะครับ เป็นตำแหน่งเกือบๆหัวหน้าเลย สกิลของน้องจีนเนี่ยมาที่พรสวรรค์ตรงนี้ พรสวรรค์แรกเป็นโจมตีปกติ ตัวน้องจีนจะโจมตีด้วยดาบต่อเนื่องมากสุดห้าครั้ง แล้วถ้าเมื่อนางชาร์จโจมตีนะครับจะใช้พลังกายส่วนหนึ่งก็คือว่าเป็นพลังแบบค่าเหนื่อยเออค่าเหนื่อย พวกว่ายน้ำพวกวิ่งเงี้ยเออค่านั้นอะนะครับ ตัวนางก็จะทำการตวัดดาบขึ้นข้างบนนะครับทำให้อีกฝ่ายเนี่ยลอยอยู่บนฟ้า แล้วก็ค่อยตกลงพื้นอย่างช้าๆนะครับเหมือนกับเป็นสกิลแบบสายลมไง แล้วถ้าตัวนางโจมตีเมื่อลงพื้นก็คือว่าถ้าบินอยู่หรือว่าถ้าอยู่บนที่สูง แล้วถ้าโจมตีลงมาเนี่ย จะปักดาบลงพื้นนะครับแล้วก็จะทำ damage แบบหมู่ พรสวรรค์ที่สองอันนี้คือสกิลปกติ ตัวนางจะทำการรวบรวมลมข้างๆตัวนะครับเพื่อดึงดูดอีกฝ่ายเข้ามาใกล้ตัว เหมือนกับว่าเป็นการดึงดูดเป็นแท้งอ่ะเออถ้านึกง่ายๆก็คือสกิลของแท้งนะครับแต่ว่าเป็นสายโจมตี ซึ่งมันจะรวมอีกฝ่ายเข้ามา แล้วก็จะยิงไปข้างหน้านะครับจะจิ้มไปข้างหน้าพร้อมสร้าง damage แล้วก็ถ้าเมื่อนางแตะค้างนะครับจะทำการดูดอีกฝ่ายแบบมากๆเลย แต่ว่าจะสูญเสียพลังกายลดลงเรื่อยๆ ก็ถ้ายิ่งตัวนางกดค้างนานเท่าไหร่นะครับพลังกายก็จะลดลงจนหมด แล้วถ้าช่วงที่เราแบบดูดอีกฝ่ายเข้ามา และพลังกายหมด ตัวน้องจะทำการโจมตีอัตโนมัติ คือยิงไปข้างหน้าเลยนะจิ้มไปข้างหน้า แล้วก็สกิลนี้สามารถดันอีกฝ่ายได้ แล้วก็แล้วก็สามารถหันไปทิศทางไหนก็ได้นะ พรสวรรค์ที่สามนะครับเป็น ulti Dandelion Breeze คือตัวน้องเนี่ยจะทำการโจมตีแบบหมู่ใส่เป้าหมายรอบข้าง เป็นวงกลมนะ ซึ่งถามว่ามันไกลไหมก็ มันไม่ได้ไกลขนาดแบบพวกดีลุกนะครับ แต่ว่าเป็นแบบวงกลมรอบๆ เดี๋ยวผมไปลองใช้ให้ดูนะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวมาพูดถึงรายละเอียดของสกิลกันก่อนนะครับ โจมตีแบบหมู่พร้อมการฮิวเลือดเป็นวงกลม ตัวน้องจะทำการสร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ ถ้าตัวน้องหรือว่าพรรคพวกของเราอยู่ใน Dandelion Field เนี่ย มันจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับให้กับตัวละครที่อยู่ในพื้นที่นั้นต่อเนื่องด้วย แล้วถ้าเมื่อมีตัวละครไหนอยู่บนพื้นที่นั้น จะได้รับผลกระทบของธาตุลมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูด้วยสายลมนะ ก็นี่แหละนะครับ นี่ก็คือที่มาของคำว่า Healer Damage พรสวรรค์ที่สี่นะครับเป็น Windfall นะ เมื่อการโจมตีปกติถูกเป้าหมาย จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการฮิวเลือดให้กับสมาชิกทั้งหมดในทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของตัวจีน ก็คือเป็นการตีดูดเลือดนั่นแหละนะครับ พรสวรรค์ที่ห้า ซึ่งเมื่อเราใช้ ulti จะฟื้นฟูพลังธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพรสวรรค์นี้จะปลดล็อกเมื่อตัวละครของท่านเลื่อนขั้นถึงระดับสี่ คือต้องเล่นไปไกลอ่ะช่วงแบบไกลๆเลยนะครับอืมพรสวรรค์นี้ถึงจะปลดนะ พรสวรรค์ที่หก Guiding Beast นะครับ เมื่อทำอาหารจะมีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ผลผลิต สอง เท่า เหมือนกับว่าเราทำอาหารไปแล้วก็จะได้พวกอาหารเพิ่มขึ้น สอง เท่านั่นเอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งถามว่ามันเยอะไหมก็ไม่ แต่ว่าผมก็เคยมีโอกาสได้เหมือนกันนะ เออ อยู่ที่ดวงนะครับ โอเค นี่ก็คือพรสวรรค์ของตัวน้องนะ สำหรับกลุ่มดาวเมื่อท่านได้ตัวละครมาซ้ำก็สามารถเปลี่ยนเป็นกลุ่มดาวได้ ซึ่งแต่ละกลุ่มดาวเนี่ยจะแยกกันนะ แต่ละตัวละครนะ ของน้องจีนเนี่ยคือผมได้มาซ้ำหนึ่งตัวนะครับ กลุ่มดาวแรก Spiraling Tempest เป็นกลุ่มดาวที่เอาไว้เสริมสกิลปกติ ว่าแต่สกิล Gale Blade ค้างไว้เกินหนึ่งวิ ความเร็วในการดึงดูดศัตรูจะเพิ่มขึ้น แล้วก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มดาวที่สองนะครับ People Aegis เมื่อตัวของจีนเนี่ยได้รับลูกแก้วธาตุหรือว่าแบบถ้าทุกท่านเคยสังเกตเมื่อเราตี monster นะครับ แล้วเหมือนว่ามันจะมีลูกกลมๆหล่นที่พื้นเนี่ย อันนั้นคือลูกแก้วธาตุนะ ตัวละครทั้งทีมนะครับ จะมีความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แล้วก็จะมีความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะ เป็นเวลา สิบห้า วิ ถ้าทุกท่านเป็น main สายน้องจีนเนี่ย แล้วก็อยากให้น้องจีนเก่งๆเนี่ย ท่านต้องปลดล็อกกลุ่มดาวที่สองนะครับ ไอ้ People Aegis เนี่ย คือท่านต้องปลดล็อกให้ได้ แล้วทีนี้น้องจีนจะเก่งมากนะครับ หรือว่าตัวละครอื่นจะเก่งมากในทีมนะ กลุ่มดาวที่สามนะครับ When the West in Wind Arises ก็เป็นกลุ่มดาวที่เพิ่มสกิลของ ulti นะครับ เพิ่มขึ้นสามระดับ ก็บวกไปสามอ่ะ สมมติว่า ulti ท่านเลเวลสอง ก็จะเป็นเลเวลห้า กลุ่มดาวที่สี่ Lance of Dandelion เมื่อท่านใช้ ulti นะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ในพื้นที่เนี่ย จะ debuff ความสามารถในการต้านทานธาตุลมของศัตรูลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มดาวที่ห้า Outbursting Gust การเพิ่มเลเวลของสกิล Gale Blade เพิ่มขึ้น สาม ระดับ เหมือนกับกลุ่มดาวที่สามนะ กลุ่มดาวที่หก Lion Flank Flare นะครับ Protector of Mondstadt เมื่อเราทำการใช้ ulti ความเสียหายที่อยู่ในวง ulti นะครับจะลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจากออกจากพื้นที่เนี่ย เอฟเฟกต์นี้จะหายไปนะครับ หลังจากที่เราถูกโจมตี สาม ครั้ง หรือเวลาผ่านไป สิบ วินาที ซึ่งกว่าจะเปิดได้ตัวน้องมาซ้ำเนี่ย บอกเลยว่ายากจัด ห้า ดาวนี่เกลือแดกมาก ไม่เคยได้สักทีนะครับ เคยได้มาสองตัว เป็นตัวน้องจีนซ้ำด้วย อย่างชอบ ส่วนอาวุธของน้อง Jean เนี่ยจะเป็นดาบคล้ายๆกับดาบอัศวินนะครับ ไม่ใช่ดาบใหญ่นะ ความเร็วในการโจมตีของน้องก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ปานกลางนะครับ ซึ่งดาบเนี้ยเป็นดาบที่เพิ่มพลังโจมตีผมเลยใส่ แต่เอฟเฟกต์ของดาบเนี่ยผมถือว่ายังไม่ค่อยคุ้มนะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมก็จะเปลี่ยน แต่ว่าในตอนนี้ใช้ดาบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่มีดาบเปลี่ยน <laughs> ส่วน artifact ผมใช้เป็นเซต Berserk นะครับ แล้วก็เป็นเซตสายโจมตี Berserk เนี่ยคือเซตคิ ส่วนเซตสายโจมตีเนี่ยเป็นเซตนี้นะครับ เป็นเซต Homecoming ก็คือเน้นตัวนางเป็นสายโจมตีเลย เป็นสายโจมตีที่สามารถแทงได้แล้วก็ heal ได้ คือผมเน้นไปทางสายนั้นเลย จากที่ดูออฟเนี่ย ออฟส่วนใหญ่จะมีเลือด พลังชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ ป้องกันเพิ่มขึ้น โจมตีเพิ่มขึ้นนะ เนี่ยนะครับ ป้องกันชีวิตนะ โจมตีนะครับ มีพลังชีวิตด้วยนะครับ เลือด อัตราคิ แล้วก็มีโจมตีแล้วก็เลือด ก็คือว่าทั้งห้าชิ้นของผมเนี่ย เป็นสายโจมตีแล้วก็เลือดทุกชิ้นนะครับ ห้าชิ้นนะ นี่
It's time to move on.
เลือดของตัวนางจะ
We shouldn't stay here.
อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ คือเป็นเลือดที่เยอะมาก เน้นสายเลือดโจมตีไง โอเคนะครับ ไป ไปดู skill ปกติกันก่อนนะ นี่คือการโจมตีปกติ หนึ่ง เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้ ตีถังระเบิดเฉย หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ห้า นะ ช่วงจังหวะฮิตที่ห้าเนี่ย มันจะทำการผลักศัตรูออกไปด้วยนะครับ อืม โอเค นี่ระเบิด <laughs> เดี๋ยวเราไปดู skill ปกตินะ นี่คือ skill ปกตินะครับ นี่เป็นการดูดเข้ามา เห็นไหม ดูดเข้ามาแล้วก็หลอดพลังการจะลดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยิงไป คือรวบศัตรูเข้ามาแล้วก็ทำการจิ้มศัตรูไปข้างหน้า ก็คือว่าเราจะรวบรวมศัตรูเข้ามาใกล้ตัว คือดูดเข้ามาแล้วก็จิ้มออกไป อ๋อ แล้วก็ skill นี้เป็น skill ที่สามารถ cancel โล่ได้ ถ้าตัวไหนที่มีโล่เนี่ย ยกเว้นบอสตัวใหญ่นะ แปลว่าเป็น monster เล็กๆอ่ะ ถ้ามีโล่เนี่ย skill มันจะทำการ cancel โล่ คือศัตรูไม่สามารถใช้โล่ได้ มันจะลอยอยู่บนอากาศไง แล้วก็จิ้มได้นะครับ แต่ว่า skill นี้ไม่สามารถยกมอนระดับสูงได้ พวกบอสพวกอะไรเงี้ย พวกตัวใหญ่ๆนะครับ ไม่สามารถยกได้ ส่วน ulti ของตัวน้องเนี่ย คือการกด Q นะครับ หรือว่ากดเนี่ยไอ้ข้างๆนะ เป็นการฮิวเลือดนะครับ นี่ให้ให้มันตีก่อน ให้เลือดลด อ่ะ ตีมาเพื่อน มา คือฮิวเลือดเยอะมากนะครับ ulti เนี้ย อ่ะ เราใช้ไป
Swear by my sword.
นี่นะครับ จะฮิวเลือดพร้อมสร้าง damage รอบตัว แล้วก็ถ้าเราอยู่ในวงเนี่ย มันจะฮิวเลือดเรื่อยๆนะครับ โอเค นี่คือ damage แบบจิ้มนะครับ เป็นการพุ่งตัวลงมาข้างล่าง โอเคนะครับ นั่นก็คือรูปแบบ skill ของตัวน้อง อย่างที่ผมบอกไปแหละว่าตัวน้องเป็นตัวละครสาย healer นะครับ บวกกับ damage คือไม่ใช่สาย damage จ๋านะครับ แต่ว่าเป็น healer ด้วย ถ้าไปเปรียบเทียบกับพวกดีลุกอะไรเงี้ยคงสู้ไม่ได้ damage คงสู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าถามถึงว่าใครถึกแล้วก็ยืนได้นานกว่า ตัวน้องจีนจะยืนได้นานกว่า แล้วก็สามารถฮิวเลือดได้ไง แล้วก็สำหรับตัวน้องจีน ถ้าเกิดว่าท่านเอาไปลงดัน Spiral Abyss เนี่ย ไอที่เป็นดันหอคอยอะ่ะ ตัวของน้องจีนจะสู้ได้บางชั้น ซึ่งบางชั้นเนี่ยมันก็ถึก ต้องใช้ damage ที่แรงกว่านี้ หรือว่าบางชั้นที่แบบ หรือว่าบางชั้นที่ต้องใช้ตัวละครที่เหมือนกับเวนติอะนะครับ คือการตีหมู่ จะเก็บมอนได้ไวกว่านะ ซึ่งตัวน้องจีนจะเป็นแนวแบบกึ่ง damage หมู่ไง ไม่ใช่ damage หมู่จ๋านะครับ อย่างน้องเวนติ อย่างน้องลิซ่า ส่วนธาตุที่เหมาะกับตัวน้องเนี่ยผมชอบเป็นธาตุไฟ เป็นธาตุไฟแล้วก็ลมนะ อย่างน้องเซียงหลิงเนี่ยอะปล่อยหมีไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย skill ของเจน มันก็จะทำการนี่นะครับ อืม นี่ เป็นการเผาไหม้แบบแรงๆนะครับ อืม ติดไฟใช่ไหมมอนติดไฟ ก็จิ้ม นี่กระจายนะครับ มันก็จะแรงมาก ซึ่งธาตุไฟเนี่ยเป็นธาตุที่เหมาะกับตัวน้องที่สุดแล้วนะ ในการ combo กับธาตุลมนะ โอเคนะครับ ก็สรุปเลยแล้วกันตัวน้องเนี่ย ถ้าท่านไหนที่ชอบสายที่แบบเป็นกึ่ง damage กึ่งพวก heal พวกอะไรเงี้ย อาจจะชอบกัน คือน้องจะมี skill เอาตัวรอดได้ดี ไม่ว่าจะเป็น skill ulti นะครับ heal เลือดได้ หรือว่าเป็นการโจมตีปกติที่สามารถ heal เลือดได้นะครับ ดูดเลือด ถ้าไหนที่ชอบสายเนี้ย
Onwards.
ก็น่าจะชอบกัน
We have work to do.
แต่ว่าบางท่านที่ชอบสายที่แบบเป็นสายตุมตามตุมตามนะครับ แบบทุบทีเดียวแตกอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ อาจจะแบบไม่ชอบนะ มัน damage ของนางก็ไม่ใช่ว่าแรงขนาดแบบว่า ยิงปุ้งทีเดียวตายอะนะครับ ถ้าเป็นบอสนะ ถ้าเทียบกับดีลุกเนี่ยคือดีลุกจะมีโจมตีที่แรงกว่าเยอะเลยนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับ ก็มารีวิวตัวละครจีนนะครับ หรือว่าน้องเจนนั่นแหละ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย กด Subscribe ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปของผมคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามไปด้วยครับในผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม